สวัสดีค่ะ ส้มจากบ้าน CoolingGreen นะคะ วันนี้นะคะ ส้มก็อยากจะมาพูดให้เพื่อนๆนะคะ รู้ถึงความสำคัญของการเริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่ก่อนที่เราจะเป็นโรคนะคะ ถ้าให้ดีก็คือเริ่มตั้งแต่เด็กเลยค่ะ และตระหนักถึงความอันตรายของโรคเรื้อรังค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุอีกต่อไปแล้วนะคะ สถิติล่าสุดนะคะ ที่ส้มเพิ่งได้อ่านเมื่อวานนี้ค่ะ โรคเบาหวานในประเทศไทยนะคะ เราเริ่มเป็นเบาหวานกันตั้งแต่อายุ 15 ปีเลยค่ะ โรคที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอาการจะรุนแรงกว่าเยอะมากค่ะ รักษาก็ไม่ค่อยหายนะคะ ให้ยาก็ไม่ค่อยตอบสนอง ที่สำคัญคือพอเป็นแล้วเนี่ยโอกาสในการที่จะมีโรคแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสมากขึ้นได้มากถึง 14 เท่าเลยนะคะ ของกลุ่มคนทั่วไป เด็กสมัยนี้เป็นโรคกันมากขึ้นนะคะ สาเหตุที่ส้มสอบถามมาแล้วก็จากข้อมูลต่างๆที่ส้มอ่านมานะคะ อันดับแรกที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของอาหารค่ะ อาหารอะไรบ้างที่มันไม่ดีต่อร่างกายที่ส้มแนะนำอย่างยิ่งเลยที่ควรตัดหรือควรลดนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออาหารที่มีน้ำตาลสูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกชานมไข่มุกนะคะ น้ำอัดลมต่างๆ ของหวานๆอาหารหวานๆนะคะ อาหารพวกนี้นะคะ เวลาที่มันเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันทำให้ร่างกายอักเสบมากค่ะ ตับของเราก็จะทำงานได้ไม่ค่อยดีด้วยนะคะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานมากขึ้น หรือมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานได้มากขึ้นค่ะ อาหารอย่างที่2ก็คือพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะคะ อาหารจากร้านสะดวกซื้อที่เราอาจจะไม่ได้ทำสดๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาใส่สารเคมีอะไรลงไปบ้างนะคะ การที่มันตั้งอยู่บนชั้นเนี่ย มันก็ไม่ธรรมชาติแล้วใช่ไหมคะ อาหารส่วนใหญ่เวลาที่เราตั้งไว้มันก็จะเสียง่ายนะคะ ถ้าเรามีโอกาสที่จะทำอาหารเองได้เนี่ย ก็จะเป็นการทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้ด้วยค่ะ ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนมักจะมองข้ามก็คือเรื่องของ การออกกำลังกายค่ะ จริงๆเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าการออกกำลังกายมันดีต่อสุขภาพ แต่ด้วยชีวิตของเราสมัยนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาไปทำงานก็ขึ้นรถไปทำงานใช่ไหมคะ ไปถึงที่ทำงานเสร็จปุ๊บเราก็นั่งทั้งวันใช่ไหมคะ เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เวลาที่เราไม่ออกกำลังกายเนี่ยหัวใจของเราก็จะทำงานได้ไม่ค่อยดีค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ ทำให้เราเป็นโรคได้ค่ะ สาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่ส้มคิดว่าหลายๆ คนมองข้ามก็คือเรื่องของความเครียดค่ะ ความเครียดเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของการอักเสบภายในร่างกายนะคะ ความเครียดส่งผลต่อตับของเราโดยตรงค่ะ หลายๆ คนที่เป็นไทรอยด์ก็เป็นเพราะความเครียดที่เราไม่สามารถจัดการได้แล้วก็สั่งสมมาเป็นเวลานาน ดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้ที่จะจัดการความเครียดก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ และปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของพฤติกรรมค่ะ มองข้ามไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้านอนไม่เป็นเวลานะคะ นอนดึกตื่นสาย หรือที่แย่กว่านั้นคือนอนดึกตื่นเช้านะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอไปอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆ พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ สนใจที่จะเริ่มศึกษาหาความรู้เรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ อยากจะเริ่มดูแลสุขภาพของทั้งตัวเองนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวของเราโดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ก่อนที่เขาจะเริ่มป่วยเนี่ยบนหน้าเพจ CoolingGreen ของเราก็มีความรู้เยอะแยะเลยค่ะ ที่สามารถศึกษาด้วยตัวเองได้ค่ะ หรือถ้าเกิดอยากจะให้เราเข้าไปให้ความรู้นะคะ ที่โรงเรียนที่สถานศึกษาให้เราได้พูดคุยกับเด็กโดยตรง แบบนี้เราก็มีทีมเข้าไปให้ความรู้ได้เลยค่ะ วันนี้เรามาเริ่มดูแลสุขภาพกันก่อนที่จะป่วยกันนะคะ